ครม.เคาะแล้วพักหนี้เกษตรกร 3 ปี เริ่ม1 ตคนี้ ปล่อยกู้รายละ 100,000 กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารดีๆกันเลยนะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง เปิดเผยครม.เคาะแล้วพักหนี้เกษตรกร เริ่ม1 ตค ตั้งเป้า 3 ปี เกษตรกร แข็งแกร่งขึ้นเล็งช่วยพี่น้องเกษตรกรปล่อยกู้รายละ 100,000 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแถลงข่าวที่กระทรวงการคลัง ภายหลังประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นโดยบอกว่าที่ประชุมมีการหารือเรื่องการพักหนี้หลังจากเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาที่ประชุมครม.มีมติให้ตั้งคณะกรรมการในเรื่องของการพักหนี้เกษตรกร 3 ปีและในส่วนของ SME ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เป็นเวลา 1 ปี โดยมีตนเป็นประธานซึ่งล่าสุด การประชุมวันนี้ได้เสนอรายชื่อคณะกรรมการให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบ ส่วนการพักหนี้แบ่งเป็น2ประเภท และ2รอบแรกเป็นการพักหนี้เกษตรกรส่วนรอบที่2เป็นการพักหนี้ SME ย้ำว่าการพักหนี้เกษตรกรครั้งนี้จะแตกต่างจาก 13 ครั้งที่ผ่านมาในรอบ 9 ปีเพราะที่ผ่านมาเป็นเพียงการประวิงเวลาและเมื่อพ้นระยะของโครงการเกือบทุกครั้งที่ภาครัฐได้ไปตรวจสอบทำให้เห็นว่า เกษตรกรไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของสถานะทางเศรษฐกิจของตนเองหรือมูลหนี้ ซึ่งการช่วยเหลือครั้งนี้ตั้งเป้าว่าในระยะ 3 ปีที่ กำลังจะเกิดขึ้นเกษตรกร จะได้พักในเรื่องของภาระ และกลับมาแข็งแกร่ง โดยมีกรอบงบประมาณทั้งสิ้นที่จะช่วยเหลือคือปีละ 11,000 ล้านบาทเศษรวม 3 ปี 30,000 กว่าล้าน ทั้งในเรื่องของการจ่ายอัตราดอกเบี้ยแทนเกษตรกรโดยใช้คำว่า พักชำระต้นและพักชำระดอก นอกจากนี้จะมีโครงการที่ทำให้พี่น้องเกษตรกร เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อต่อยอดอาชีพของตนเองได้ รายละไม่เกิน 100,000 บาทเพราะมองว่า เมื่อไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ก็สามารถหาเงินเพื่อมาชำระคืน หรือชดใช้ได้ สำหรับโครงการพักหนี้เกษตรกรจะเริ่มขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นี้ สำหรับเงื่อนไขมาตรการพักหนี้ให้กับเกษตรกร 3 ปีมีดังต่อไปนี้นะครับ เงินต้นเป็นหนี้คงเหลือทุกสัญญารวมกันณวันที่ 30 กันยายน 2566 นะครับ ไม่เกิน 300,000 บาท สถานะเป็นหนี้ปกติ หรือเป็นหนี้ค้างชำระหนี้ 0 ถึง 3 เดือน และหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ได้รับสิทธิ์ชำระหนี้ระยะแรกดำเนินการ 1 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 โดยหลังจากครบระยะแรกจะมีการประเมินผลของโครงการ เพื่อที่จะนำไปสู่การปรับปรุงและดำเนินการในระยะ 2 และ 3 ต่อไป งบประมาณรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยแทนเกษตรกรลูกค้าธกส.ที่เข้าร่วมมาตรการในอัตราร้อยละ 4.50 ต่อปี มีเกษตรกรที่เป็นลูกค้ารายย่อยธกส.จำนวน 2.698 ล้านราย รวมเงินคงเป็นหนี้ทั้งหมด 283,327.99 ล้านบาท ข้อมูลณวันที่ 16 กันยายน 2566 สำหรับมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลจะใช้งบประมาณ 11,096 ล้านบาท อยากเข้าร่วมโครงการต้องทำอย่างไรนะครับ เกษตรกรที่ต้องการรับสิทธิ์สามารถแสดงความประสงค์เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ดังกล่าว ได้ตามความสมัครใจ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2567 ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ